สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ การเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครน โดยสหรัฐอเมริกานั้นเป็นคนกลางนะครับ ที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ การเจรจานั้นเกิดขึ้น สอง วันด้วยกันนะครับ ก็คือ สิบเจ็ด กับ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ว่าหลังจากการเจรจานั้น สถานการณ์เป็นอย่างไร ในขณะเดียวกันนั้น นิโคลาย ปาตูเชฟ หนึ่งในแกนนำสายแข็งของรัสเซีย ได้ออกมาเตือนนะครับว่ารัสเซียนั้นอาจจะส่งกองทัพเรือ ป้องกันไม่ให้ยุโรปนั้นยึดเรือรัสเซียเพิ่มเติม และอาจจะมีการตอบโต้ด้วย สถานการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้น ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง THaUpdate กันก่อนนะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ คณะผู้แทนของรัสเซียและยูเครนได้ เปิดฉากการเจรจาสันติภาพวันแรกก็คือ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งก็เป็นการเปิดฉากเจรจาหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะครบรอบ สี่ ปีของการที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบ ในยูเครน นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านรุตเตม อุเมรอฟ หัวหน้าคณะเจรจาของยูเครนกล่าวว่าการเจรจาจะดำเนินต่อไปในเมืองสวิตเซอร์แลนด์แห่งนี้ ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยการเจรจานี้มุ่งเน้นไปที่ประเด็นเชิงปฏิบัติและกลไกของแนวทางแก้ไขที่เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามคาดกันว่าความเป็นไปได้ที่จะมีการฝ่าทางตันครั้งสำคัญใดๆนั้นยังคงต่ำ เนื่องจากรัสเซียนั้นไม่ยอมอ่อนข้อเรื่องข้อเรียกร้องของพวกเขาที่เกี่ยวข้องกับดินแดนที่ รัสเซียยึดครองอยู่เอาไว้ในยูเครน ขณะเดียวกันนั้นการโจมตีของรัสเซียในยูเครนก็ยังคงเกิดขึ้นเป็นประจำทุกคืน ซึ่งสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับโครงข่ายไฟฟ้าของประเทศที่ได้รับความเสียหายหนักอยู่แล้ว ในขณะที่อุณหภูมิของยูเครนนั้นยังคงติดลบอยู่ เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่คณะผู้แทนจะพบกันที่กรุงเจนีวา รัสเซียโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่แบบผสมผสานใส่ยูเครน โดยโจมตี สิบสอง ภูมิภาค ด้วยโดรน สี่ร้อย ลำ และขีปนาวุธเกือบ สามร้อย ลูก เจ้าหน้าที่ยูเครนกล่าวว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม รายด้วยกัน รัสเซียระบุด้วยว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของพวกเขาสามารถสกัดกั้นการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ แต่โรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่งเกิดเพลิงไหม้หลังจากถูกโดรนของยูเครนนั้นโจมตี ด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน ก็บอกนะครับพร้อมที่จะระงับการโจมตีตามที่สหรัฐเคยเสนอต่อทางด้านยูเครนและก็รัสเซีย เราไม่ต้องการสงคราม พร้อมเน้นย้ำว่าชาวยูเครนนั้นกำลังปกป้องรัฐของตนเอง ปกป้องอิสรภาพของตัวเอง เราพร้อมที่จะก้าวไปสู่ข้อตกลงที่มีคุณค่า เพื่อยุติสงครามอย่างรวดเร็ว คำถามอยู่ที่ว่าฝ่ายรัสเซียเท่านั้น พวกเขาต้องการอะไร ในขณะเดียวกันนั้น มีการรายงานข่าวนะครับว่าการเจรจาที่เกิดขึ้นนั้น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กินเวลากว่า หก ชั่วโมง เป็นไปอย่างตึงเครียดและจัดขึ้นแตกต่างกันในรูปแบบทวิภาคีและก็ไตรภาคี การเจรจาดังกล่าวนั้นมีสตีฟวิตคอฟทูตพิเศษของโดนัลด์ทรัมป์ มีจาเรดคุชเนอร์ ลูกเขยของโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนกลาง ฝ่ายรัสเซียมีวลาดิเมียร์เมดินสกี้ผู้ช่วยของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเป็นหัวหน้าคณะเจรจา ในขณะเดียวกันนั้น ฝั่งของยูเครนก็มีรุตเตมอุเมรอฟเป็นหัวหน้าเจรจา แต่ว่า ทั้งฝั่งยูเครนและรัสเซียก็มีเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงเนี่ยครับอยู่ในทีมเจรจาของตนด้วย ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับ การเจรจาที่ต่อเนื่องในวันที่สองก็คือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นคุณผู้ชมครับ ก็มีการรายงานข่าวว่าการเจรจาแบบไตรภาคีซึ่งจัดขึ้นในครั้งนี้ วันที่สองนั้นจบลงในเวลาเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้น ทั้งที่การเจรจาวันแรกนั้นเนี่ยครับการประชุมดำเนินไปกว่า หก ชั่วโมง แม้ว่าสตีฟวิสคอฟผู้แทนจากสหรัฐจะแสดงความเชื่อมั่นต่อการเจรจาในครั้งนี้ แต่ทั้งหัวหน้าคณะเจรจาของรัสเซีย และประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนต่างระบุว่าการพูดคุยนั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก ภายหลังจากการเจรจาหลักสิ้นสุดลง วลาดิเมียร์เมดินสกี้หัวหน้าทีมเจรจาจากฝั่งรัสเซียได้เดินทางกลับไปยังสถานที่จัดงานอีกครั้งเพื่อหารือแบบปิดลับกับฝ่ายยูเครนเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งโดยที่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆจากการประชุมลับดังกล่าวออกมา แหล่งข่าวในหน่วยงานทางการทูตของยูเครนระบุว่ามีความคืบหน้าบางส่วนในประเด็นทางการทหารซึ่งรวมถึงเรื่องของการกำหนดแนวรบและการตรวจสอบการหยุดยิง อย่างไรก็ตามข้อตกลงในประเด็นเรื่องดินแดนซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการพิจารณาข้อตกลงหยุดยิงนั้นยังคงหาข้อสรุปไม่ได้เนื่องจากว่าจุดยืนของรัสเซียกับยูเครนยังแตกต่างกันอย่างมาก รัสเซียไม่ยอมอ่อนข้อเรื่องที่พวกเขาต้องการเข้าควบคุมภูมิภาคดอนบาสซึ่งประกอบไปด้วยแคว้นโดเนตสก์กับลูฮานทางตะวันออกของยูเครนโดยสมบูรณ์แต่ฝ่ายยูเครนยืนยันว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะตอบรับข้อเรียกร้องนี้ได้อย่างเด็ดขาด แม้จะยอมรับว่าการเจรจาเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่วลาดิเมียร์เมดินสกี้หัวหน้าทีมเจรจาของรัสเซียกล่าวเสริมว่าบรรยากาศการพูดคุยเป็นไปอย่างเป็นการเป็นงานและบอกว่าการประชุมครั้งต่อไปก็จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ด้านเซเลนสกี้อธิบายว่าการเจรจานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากความแตกต่างในจุดยืนของทั้งสองฝ่าย แต่ทางด้านรุตเตปอุมิรอฟหัวหน้าทีมเจรจาฝั่งยูเครนแสดงท่าทีดูมีความหวังมากกว่าโดยบอกว่าการหารือเป็นไปอย่างมีเนื้อหาสาระและมีความเข้มข้นและแม้ว่าจะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ในระยะนี้นี่คืองานที่ซับซ้อนซึ่งต้องอาศัยการปรับจูนให้ตรงกันของทุกฝ่ายและต้องใช้เวลาเพียงพอ ในการที่จะดำเนินรายละเอียดอื่นๆ ในขณะที่ทางด้านนิโคลาย ปาตูเชฟ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานความมั่นคง หรือว่า เอฟ เอส บี และเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซีย กล่าวว่าเวลานี้เนี่ยครับชาติตะวันตกนั้นกำลังบั่นทอนเศรษฐกิจของรัสเซียด้วยมาตรการการคว่ำบาตรมาตั้งแต่เปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครน และรัสเซียนั้นจำเป็นที่จะต้องตอบโต้ด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่ออังกฤษ ฝรั่งเศส และกลุ่มประเทศบอลติก และเรียกการยึดเรือว่าเป็นพฤติกรรมโจรสลัด ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน นิโคลาย ปาตูเชฟ ซึ่งปัจจุบันเป็นประธานคณะกรรมการกิจการทางทะเลของรัสเซีย บอกว่าหากไม่ตอบโต้อย่างเด็ดขาด ในไม่ช้าอังกฤษฝรั่งเศส และแม้แต่ประเทศบอลติกก็จะโอหัง ถึงขนาดที่จะพยายามปิดล้อมการเข้าถึงทางทะเลของรัสเซีย อย่างน้อยในมหาสมุทรแอตแลนติก ดังนั้นในพื้นที่ทางทะเลหลัก รวมถึงภูมิภาคที่อยู่ห่างไกล จำเป็นต้องมีการวางกำลัง ทหารจำนวนมากอย่างถาวร และกองกำลังที่สามารถลดทอนความหยิ่งยโสของโจรสลัดตะวันตกได้ พันธมิตรใกล้ชิดของปูตินกล่าวด้วยว่ากองทัพเรือของชาติอำนาจต่างๆนั้นเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและได้มีการปรับปรุงให้ทันสมัยอย่างรวดเร็ว สิ่งที่สหรัฐกระทำกับเวเนซุเอลา อิหร่านก็เห็นได้ชัดว่าเป็นการทูตเรือปืน หรือการทูตแบบใช้แสนยานุภาพทางเรือ ส่วนรัสเซียโครงการต่อเรือรบใหม่จนถึงปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม จะถูกยื่นขออนุมัติในเร็วนี้ ปาตูเชฟบอกว่ารัสเซียเชื่อว่าพันธมิตรนาโต้วางแผนที่จะปิดล้อมคาลินินกราด ซึ่งเป็นดินแดนแยกออกจากแผ่นดินใหญ่ของรัสเซีย ซึ่งอยู่ริมทะเลบอลติก และก็เตือนว่าความพยายามใดๆในการปิดล้อมทางทะเลต่อรัสเซียนั้นผิดกฎหมายอย่างสิ้นเชิง ในมุมกฎหมายระหว่างประเทศ และคิดว่ากองเรือเงาที่สหภาพยุโรปหยิบยกขึ้นมาพูดถึงตลอดเวลานั้นเป็นเรื่อง ทางกฎหมาย ยุโรปนั้นดำเนินแผนปิดล้อมทางทะเลด้วยการจงใจสร้างสถานการณ์ทดสอบขีดจำกัดความอดทนของรัสเซีย และกระตุ้นให้เกิดการตอบโต้ ซึ่งหากแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างสันติล้มเหลว กองทัพเรือรัสเซียจะทำลายและจำกัดการ จำกัดการปิดล้อม ช่วงหลายเดือนมานี้เรือบรรทุกน้ำมันรัสเซียในกลุ่มเรือเงาบางลำถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดโดยฝรั่งเศส เยอรมนี ฟินแลนด์ และก็อิตาลี บุกตรวจค้นเรือที่ต้องสงสัยว่าหลีกเลี่ยงมาตรการการคว่ำบาตร ทั้งในท่าเรือและในทะเล เมื่อเดือนที่แล้วกองทัพเรือฝรั่งเศสบุกยึดเรือต้องสงสัยเป็นเรือเงา ซึ่งต่อมาทราบว่าเป็นเรือบรรทุกน้ำมันกริ้นในปฏิบัติการที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสระบุว่าเป็นปฏิบัติการโดยตรงเพื่อต่อต้านความพยายามของรัสเซีย แต่ล่าสุดนั้นชองโนเอลบาโรรัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศสแจ้งว่าปล่อยเรือกริ้นเป็นอิสระแล้วหลังจากมีการจ่ายค่าปรับเป็นจำนวนหลายล้านยูโร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนช่อง THaUpdate ได้เพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือว่าท่านสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันและก็ในทุกๆข่าวครับ